แรงกว่าที่อื่น
อืม
ปทุมเป็นจังหวัดใหญ่งบประมาณในการบริหารจัดการของหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเยอะ
เยอะ เยอะ
ทำให้เรื่องการร้องเรียนเนี่ย
เยอะไปด้วย
เยอะมาก นะครับ เยอะเยอะมากแล้วทีนี้พนักงานไต่สวนก็มีแค่เมื่อก่อนมีแค่4ท่าน สามท่าน4ท่านแล้วก็มาเป็น6ท่าน6ท่านแล้วก็มีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปพอหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปตอนนี้ก็มีน้องใหม่เข้ามา พอน้องใหม่เข้ามาเราก็ต้องมาฝึกน้องใหม่มันทำให้ขั้นตอนระยะเวลาตรงนี้ช้าไปอีกแต่พวกผมอ่ะ
อืม
ก็เร่งดำเนินการอย่างปีที่แล้วผมคนเดียวก็10ทำไป14เรื่อง
ครับ
นะครับ เราก็เร่ง
เขาบอกว่า ให้ผมเนี่ยไปยื่นข้อเสนอ ให้สภาหรือรัฐบาลหรือนักกฎหมายไปเปลี่ยนแก้ไขกฎหมายไปเปลี่ยนรัฐธรรมนูญผมบอกว่านักการเมืองที่อยู่ในสภาเนี่ยพร้อมที่จะแก้ไขเพื่อให้อำนาจปปช.หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นฝ่ายตรวจสอบเนี่ยลงโทษพวกเขาอย่างรวดเร็วไหม ใครอยากจะให้ทำอย่างนั้นครับก็มีแต่ให้ยื้อไปยื้อไปยื้อไป
ใช่ใช่
สุดท้าย ระดับ ผู้นำ ที่อยู่ในสภาทั้งหลาย ทุจริตคอร์รัปชันส่งต่อมาถึงด้วยแล้วก็เรื่องเนี่ยผมกลัวว่าเรื่องมันจะมาจากที่นู่นน่ะไม่ครบ ผมก็เอามาให้ท่านเพิ่มเติมอีกผมกลัวว่าเรื่องมันหายไงเอกสารหาย
อ๋อ อ๋อไม่บางทีอาจจะมา ครบเรื่องทุกเรื่องยังไม่รู้
อันนี้ผม ขอบคุณครับท่านผมทำสำเนามา
แต่ผมให้
ครับ
บอกเขาลงนะ
ได้ครับ ผมบอกอุ้ยนี่ผมลืมแล้วนะ วันนี้ผม นายสุปรีย์แสงสว่างครับเป็นผู้ร้องเกี่ยวกับเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน กับสำนักงานปปช.อันนี้เราก็ไปยื่นเรื่องที่ปปช.ใหญ่มาแล้ว ผมก็ติดตามสอบถามว่าส่งเรื่องมาที่ปปช.จังหวัดเรียบร้อยแล้ว
อืม
วันนี้ผมก็ทำเรื่องมาติดตาม ในสิทธิ์ของประชาชนคนไทยนะครับ ตามรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ประชาชนคนไทยมีสิทธิ์ เรียกร้องร้องเรียนให้ตรวจสอบการทำงานของเจ้าที่รัฐนักการเมือง ที่ ทำงานอยู่บนภาษีของประชาชนวันนี้ผมมาติดตามเรื่องที่ผมร้องกับปปช.ไป 5 เรื่อง 4 เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การจัดซื้อจัดจ้างแผ่นโฟมนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชน
ของหน่วยงานไหนครับ
ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ที่หนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็มายื่นที่ปปช.ของจังหวัดปทุมธานีคือมาตามเรื่องครับแล้วก็เรื่องโครงการจัดเลี้ยงอาหารข้าราชการ อาหารกลางวันครับข้าราชการนาย ท้องถิ่นนั้นๆเลี้ยงมากว่า 3 ปี ก็ขอให้ปปช.ตรวจสอบว่าใช้เงินตรงไหนมาเลี้ยง ใครบริจาค และใครได้ประโยชน์อย่างเงี้ยครับ ข้อที่3ครับ การเบิกงบกลางนะครับเอามาซ่อมสร้างถนนซึ่งงบกลางเนี่ยมันจะต้องใช้สำหรับ เรื่องที่มันเป็นเร่งด่วนภายในจังหวัดหรือท้องถิ่นนั้นๆแต่งบที่มาซ่อมถนนทั่วๆไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นงบซ่อมสร้างบำรุงถนน แต่นี้เอางบกลางมาใช้ก็ขอให้ปปช.ตรวจสอบ เรื่องต่อไปครับมีการจัดโครงการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ในช่วงของโควิด ซึ่ง เอกสารที่เรามีคือไม่ได้จัดสอนจริงก็ขอให้ปปช.ตรวจสอบเรื่องล่าสุดที่ผมเรียกร้องไปร้องเรียนไป ก็คือโครงการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่4สายพันธุ์ ซึ่งก็มองแล้วก็อาจจะเข้าข่ายนะครับผมใช้คำว่าเข้าข่ายในฐานะที่ใครก็แล้วแต่อาสาสมัครมาเป็นตัวแทนของประชาชนเพื่อจะพัฒนาท้องถิ่นนั้นๆหรือจังหวัดนั้นๆ ก็เป็นหน้าที่ที่เราสามารถตรวจสอบได้คุณเป็นของคนของประชาชนซึ่งอาสาเข้ามารับใช้ประชาชนในพื้นที่ ก็จะถูกจะผิดก็เป็นหน้าที่ของปปช.ถ้าผิดก็ปปช.ดำเนินการไปถ้าถูกคุณก็สามารถที่จะ เหมือนกับว่าเป็นการเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นซึ่งสิ่งที่เราร้องเรียนเนี่ยครับเรามีเอกสาร เป็นปึกๆนะครับซึ่งก็ได้มาจาก ข้อเท็จจริงทั้งในจังหวัดทั้งในหนังสือของ ในพื้นที่เองนะครับซึ่งประชาชนส่วนใหญ่รับรู้รับทราบข้าราชการที่ทำงานด้านนี้ก็รับรู้รับทราบ